สวัสดีครับพี่น้อง FC นายฮ้อยพาเลาะที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณแม่ทั้งนครพนมที่เอาแม่ลูกไปพัฒนาต่อ ขอบคุณคุณพ่อชิดทั้งอำนาจเจริญเด้อนะครับ มื้อนี้มาเปิดแม่อ่างแม่ใหญ่แม่ลึกนะครับ มีลูกชายนี่เป็นลูกของหนึ่งลำปาว นี่ 3 เดือนพี่น้องครับ นี่ ลูกชายหนึ่งลำปาวตัวผู้ยาวอาดลาด นี่แม่ แม่นี่เป็นสายอุทัยนะครับ เราเก่าบวกกับโมลา ก็หันเพิ่นถามว่ามันคือโมลาบ่ นายฮ้อยว่าซั่น แม่น พ่อเป็นโมลา แต่ว่าแม่เป็นอุทัยนะครับ ราคานะครับ ตอนนี้ผมเปิด ก็ไถ่ถามกันเข้ามาหลาย ลูกไปทางพุ้นลูกไป ไปหาแม่ ไปหาแม่ลูกไป ไปหาแม่ ไถ่ถามกันเข้ามาหลายนะครับ ลูกชายหนึ่งลำปาวได้ 3 เดือนพี่น้องครับ นี่ตัวผู้ แม่นี่ถ้ามีลูกตัวต่อไปนี่เป็นลูกตัวที่ 3 ตัวที่ 3 นะครับ นี่ตัวที่ 2 นี่ เบิ่งเอาบัดพุ้น เห็นบ่ หางดกกลาม หน้าเขาเชิด โอ้ย เป็นตาหน่ายพุ้น อ่างใหญ่ลึกพี่น้องครับ เทิงอ่างเทิงใหญ่เทิงลึกนะครับ หน้าเขาสวย วงเขาสวย พุ้นล่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขา โมลาออกมาไทย 80 มีถุงน่อง ถุงขานะครับ อ่างใหญ่ลึก พุ้นล่ะ หางดกลาม เห็นบ่พุ้น นม ให้ลูกดี โอ้โห เด็ด น้ำนมดีพี่น้องครับ ความอ่างความใหญ่นี่ หามาเทียบ นี่ เขาตกคันซ้อนสวยพุ้น เห็นบ่พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ สูงผมประกันอยู่ 142 นะครับ 142 มื้อนี้เปิดเบาๆเลยทั้งลูกทั้งแม่นะครับ เพิ่นถามผมเข้ามา แม่พร้อมลูกชุดนี้ แม่ยังบ่ทันทับเด้อพี่น้องเด้อ ได้ 3 เดือนแล้วลูกนะครับ แม่บ่ทันทับ แม่ท้องว่าง เป็นสัตว์แล้วพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ได้ทับนะครับ เป็นสัตว์แล้ว บ่ได้ทับ ย้อนหยัง ย้อนเฮาสิปล่อยไปให้พี่น้องเอาไปทับเอา เอาไปเลือกเอานะครับ ประกันหมัน ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ แม่กับลูกชุดนี้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 60,000 กับ 5,000 นี่นาคอกนะครับ 60,000 กับ 5,000 นี่นาคอกเด้อพี่น้อง ฟังดีๆ 42 พี่น้องครับ พู้นล่ะ โอ้ย เป็นสัตว์แล้วทั้งอ่างทั้งใหญ่ พุ้น บ่ต้องห่วงนะครับ ลูกชายก็เป็นลูกชายตัวผู้ของ หนึ่งลำเปล่านะครับ นี่ เป็นสัตว์แล้ว เบิ่งเอาบาดนี้ เบิ่งความอ่าง เบิ่งความใหญ่ เบิ่งเอาเลย นี่ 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 นะครับ สดสด ควายสดสดนะครับ พี่น้องครับ นี่ เอา พร้อมผสมครับ เพราะว่าเป็นสัตว์แล้วครับ เป็นสัตว์แล้วครับ เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ นี่ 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 เอา เอา พี่น้องจั่งทัก เอากันชัดๆ เลย พี่น้องจั่งทักเด้อ คันผู้ใดมักจั่งทักเข้ามาครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมักทักเข้ามาเลยครับ พี่น้องครับ ครับ ผมมาเปิดอีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องครับ ตัวเห็นตอนนี้เป็นลูกของเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ควาย 10 เดือน เดี๋ยวแม่ผมสิพาไปเปิดนะครับ เดี๋ยวแม่อยู่คนละมุมพุ้น อยู่ฮ่ม นอนฮ่มอยู่พุ้น เป็นตัวเมียครับพี่น้อง เป็นตัวเมียพุ้น ได้ 10 เดือนครับพี่น้อง นี่อายุ 10 เดือนนะครับ ลูกเพชรลำโขงนะครับ พุ้น ได้ 10 เดือนนะครับ พุ้น เห็นบ่ จัดเถิดเลยพี่น้องครับ จัดเถิดเลยนี่ นี่ แม่นี่เป็นน้องตัวที่ผมเปิดไปว่างหั้นนะครับ นี่แม่เรา แต่ว่านี่ผมถ่ายให้เบิ่งลูกเราเกินนะครับ นี่ลูกเรานะครับ นี่ลูกเรา เห็นบ่ นี่ลูกเรา พุ้น เบิ่งข้อขาดมา 80 90 แล้วครับ อัตลักษณ์มาเต็มเบิดเลย เบิ่งหน้าเขา เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายนะครับ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย พุ้นล่ะ เบิ่งโค้งขวาง เบิ่งโค้งขวางพุ้น โอ้ ใหญ่ ใหญ่หึกนะครับ นี่ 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 แม่ลูก ออกไปกันนะลูก ออกไปกันนะ ออกไปหาแม่เร็ว ออกไปหาแม่เร็ว เร็ว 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 พุ้น พุ้น เห็นบ่ เอาหางบักใหญ่เลยพุ้น เห็นบ่ ออกไปลูก ไปหาแม่เร็ว นี่ นี่ เป็นจังได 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 พุ้นล่ะ โอ้โห งาม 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 เอา เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแม่เราบาดนี้ เบิ่งแม่เราได้บาดนี้เด้อ นี่ หางพุ้นล่ะ โค่นหางบักใหญ่พุ้นล่ะ แม่เราบาดนี้ มาเบิ่งแม่เรา แม่เรานี่อ่างใหญ่ลึกเลยนะครับ ตอนนี้นี่ ท้องตอนนี้ได้ 8 เดือนพี่น้องครับ แม่นี่ ท้องได้ 8 เดือนนะครับ ท้องกับควายเผือก ท้องเจ้าก้องสยามนะครับ ได้ 8 เดือนพี่น้องครับ ลูกว่าหั้นได้ 9 เดือน สิเข้า 10 เดือน 10 เดือนนะครับ พุ้นล่ะ นมไข่จ๋าไข่จาง ตัวนี้ประกันอยู่ 140 บวกลบ พุ้น เบิ่งเลย นี่เป็นน้องตัวว่างหั้นนะครับ ซื้อ 2 ได้ 3 พี่น้องครับ ซื้อ 2 ได้ 3 คือว่าได้ 3 ตอนนี้ท้องสิคลอดแล้ว 8 เดือน พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ อ่าง โอ้ย เบิ่งนม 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 พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งนมพุ้น คักบ่ นมไข่จ๋าไข่จาง พุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ 8 เดือน ก้องสยามนะครับ นี่ ลูกก็เป็นลูกเพชรลำโขงตัวติดตัวเมีย ประกันความสูงอยู่ 140 บวกลบนะครับ ชุดนี้นี่ถ้าผมปล่อยหน้าคอกนี่ผมปล่อยอยู่ที่ 60,000 กับ 7,000 นะครับพี่น้องฟังดีๆ 60,000 กับ 7,000 ไออุทัยบวกกับโมลานะครับพี่น้องครับ นี่เบิงเบิงพุ้นละ เบิงหาง เป็นจังได เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้องครับ มาเลยครับพี่น้องครับ เอาบ่ต้องห่วง ก็ได้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ผู้ที่ซื้อควายไปพัฒนาจากนายฮ้อยพาเลาะนะครับ นี่ มื้อนี้เปิดบล็อกชุดใหญ่จัมโบ้ 140 ขึ้น ซื้อสองได้สาม อยู่ในท้องก้องสยาม อยู่นอกท้องเพชรลำโขงเป็นตัวเมียนะครับ เอาไปลุ้นกันพี่น้องครับ ประกัน 104 เบิ่งความอ่างความใหญ่ เบิ่งหางเบิ่งท้าย พู้น โอ้ย ลึกพี่น้องครับเอ้ย